อ่ะ จบงานละ เอาเงินมาสี่พันส่วนที่เหลือพันหนึ่งน่ะ ก็ถือว่าเป็นค่าจ้างมาถ่ายคอนเทนต์มื้อนี้ละกัน
เอ้า นึกว่าให้ผมเบิดหนี้แม่นบ่ครับ
โอ้ยกะบอละเนาะ
โห สาวใบใจบุญสมฉายาอีหลีว่ะ เทิงรวย เทิงจิตใจดี เฮ้ย เฮาซอยเพิ่นอุดหนุนสินค้าดีกว่า
เออฟ้า น้าน่ะได้ยินมาว่าเพจนี้น่ะ มีคนออกมาแฉหลายเลยเดะ ว่าเพิ่นน่ะขี้โกงลูกค้า ส่งของก็บ่ตรงปก
สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้สาวใบก็อยู่กับน้องแท่นเด้อค่ะ น้องแท่นน่ะเป็นคนยากจนแถมยังบ่มีบ้าน สาวใบน่ะมาพ้อโดยบังเอิญ ก็เลยว่าจะเข้าไปซอยเหลือมอบเงินให้น้องเขาจะหาพันค่ะ อันนี้จ้า เอื้อยเอาให้น้องเก็บไว้ใส่จ่ายรถเด้อ
โอ้ ให้ผมหลายนะครับเอ้ย
เอาหน้า ปกติเอื้อยก็ทำบุญแบบนี้กับคนจนอยู่แล้ว เพราะเอื้อยน่ะเป็นคนใจบุญ น้องเก็บไว้ใส่ใจโลด
ครับครับ ขอบคุณหลายๆครับเอ้ย
จ้า
โห สาวใบใจบุญสมฉายาอีหลีว่ะ เทิงรวย เทิงจิตใจดี ซอยเหลือผู้อื่นก็บ่หวังอิหยังตอบแทนเลย แบบนี้ล่ะน้อเพิ่นจั่งดัง และก็มีแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมือง เฮ้ย เฮาซอยเพิ่นอุดหนุนสินค้าดีกว่า
อ่ะ จบงานละ เอาเงินมาสี่พันส่วนที่เหลือพันหนึ่งน่ะ ก็ถือว่าเป็นค่าจ้างมาถ่ายคอนเทนต์มื้อนี้ละกัน
เอ้า นึกว่าให้ผมเบิดหนี้แม่นบ่ครับ
โอ้ยกะบอละเนาะให้พันหนึ่งน่ะกะบุญหัวส่ำใดละทุกมื้อนี่น่ะเงินทองมันหายากคือสิตายนี่ โดยเฉพาะพวกขอทานแบบโตน่ะ ตกลงจะเอาหรือบ่เอาล่ะ
เอ่อ เอาครับเอา นี่ครับ
ไปไปไปได้เงินแล้วไปใส่กับไป แค่นี้ก็ได้แซงไปเต็มๆ เออ ว่าแต่เมื่อกี้คนเมืองไหลสุดหลายบ่บีม
เมื่อกี้คนเบิงไลฟ์สดตั้งแปดพันคนเลยได้ข่าวคุณใบอุ้ยคุณใบหูปะค่ะ ว่าตั้งแต่กดลงไลฟ์อะออเดอร์เข้ามาแบบถล่มทลายเลยค่ะ คุณใบ คุณใบนี่ก็ฉลาดในการคิดคอนเทนต์เนาะค่ะ
<laughs> มันก็แน่นอนอยู่แล้ว คนซุมื้อนี่นะคนโง่มันหลาย แค่เขาเฮ็ดความดีนิดๆหน่อยๆ อัพคลิปสร้างภาพน่ะ เขาก็เข้าใจว่าเขาเป็นคนใจบุญอีหลีล่ะ แล้วหลังจากนั้นนะ สิขายหยังก็มีแต่รวยกับรวย <laughs>
แมนค่ะคุณใบ คนสมัยเนี่ยเขาก็มักเฮ็ดบุญเอาหนาสร้างภาพกันทั้งนั้นละค่ะ โดยเฉพาะพวกที่มักอัพคลิปลงโซเชียล เพราะว่าส่วนมากแล้วคนที่เฮ็ดดีอีหลีเขาบ่ค่อยมักอวดนะคะ แม่นว่าค่ะคุณใบ
ฮะ นั่นมันกล่องอีหยังนะ อืม มันกล่องอีหยังคือกล่องใหญ่แท้ ไอ้ฟ้าไม่สั่งหยังอีก ฟ้าฟ้า มาหาแม่ดู
จ้าแม่
กล่องอีหยังนี่คือกล่องบักใหญ่
กล่องพัสดุจ้ะแม่ ฟ้าเอฟของมาจากเพจสาวใบใจบุญจ้ะแม่
สั่งอีหยังแน่เนี่ยคือกล่องใหญ่แท้เหมือนเงินไปอีกจักบาทเลยนี่
บ่แพงดอกแม่ สามสี่พันนี่ล่ะ เนี่ย แม่รู้บ่ ฟ้าน่ะอยากจะช่วยสนับสนุนเพิ่น สาวใบน่ะ เวลาเพิ่นได้เงินจากการขายของมาน่ะ เพิ่นก็จะเอาไปช่วยเหลือคนยากคนจน ฟ้าน่ะอยากจะช่วยสนับสนุนคนดีดีแบบเพิ่นแม่
เออ ขั้นเพิ่นรวยแล้วเพิ่นไปแบ่งปันคนอื่นหรือไปแบ่งปันคนจนแบบนี้มันก็เป็นตาสนับสนุนอยู่ลูกแม่นึกว่าแม่นฟ้าเนี่ยไปซื้อของโดยสิ้นเปลือง
บ่ดอกแม่ ฟ้าน่ะจะสั่งของออนไลน์จากแม่ค้าที่จิตใจดีเท่านั้น ได้ทั้งของแถมยังได้บุญ มีแต่คุ้มกับคุ้มแม่
เออ ว่าแต่มันมีอีหยังแน่ล่ะในนี่
ก็หลายอยู่นั่นล่ะแม่อยู่ในนั้นน่ะ โห สบู่สครับกาแฟ Jumbo Soap ที่สั่งซื้อมาจากเพจสาวใบใจบุญเนี่ย กลิ่นกาแฟโคตรหอมเลยอะ ถูไปเนี่ยก็ฟินไป แถมยังมีเม็ดสครับเฮ็ดจากผงกาแฟช่วยขัดผิวอีกต่างหาก เนี่ย เดี๋ยวจะถาเบิ่งนะ ว่าหลังจากใส่สบู่ตัวนี้ไปแล้วอะจะขาวขึ้นบ่ อืม อืมกลิ่นก็หอม
ยายแต๋ว เจ้าเฮ็ดอีหยังอยู่
อ้าวพิมพ์ กูกำลังแกะกล่องให้ฝ่ามันอยู่จักมาสั่งอีหยังมาแน่บุหลายบักคักเลย
สั่งมาแต่ไสนี่
ได้ยินมันว่าสั่งมาจากเพจสาวใบใจบุญว่าซั่นจักสั่งหยังมาแน่บุ
ว่าแต่ว่าคือสั่งมาหลายแท้บ่เสียดายเงินติ
เงินก็บ่ค่อยมี แต่มันอยากสนับสนุนเขามันก็เลยกดสั่งรัวๆยายก็บ่เข้าใจมันคือกัน
อ้าวน่ะพิมพ์ มาเฮ็ดอีหยังแต่เช้าแท้จ้า
อ๋อ น้ามาเล่นนำแม่มึงซื่อๆนี่ล่ะ
แม่ แม่เบิ่งฝ้าน่ะ ผิวขาวสว่างใสขึ้นบักคักเลยเด้แม่ เนี่ย ขนาดใส่สบู่เทื่อแรกเด้เนี่ย
สบู่ที่สั่งมาจากออนไลน์นี่ติลูก
แม่นจ้ะแม่ สบู่ที่สั่งมาจากเพจสาวใบใจบุญนั่นล่ะ
สบู่อิหยังล่ะฟ้า มันคือดีคักแท้แนะนำให้น้าแหน่
ได้จ้ะน้า นี่ สบู่สครับกาแฟ Jumbo Soap จ้ะน้า ซอยลดเรื่องสิวฝ้ากระ ใส่ได้เทิงหน้าเทิงโต ฝ้าน่ะ ใส่แล้วโคตรดีเลยเด้น้า แถมนะ ผิวน่ะบ่ตึงบ่แห้งบ่เอียดพร้อม เนี่ย ผิวฝ้ายังนุ่มชุ่มชื้นอยู่เลย
เออว่ะ มึงก็ขาวใสขึ้นตัวนี่ ว่าแต่มันจักบาทล่ะ เพื่อน้าน่ะสิไปซื้อมาใช้เบิ่ง
บ่แพงดอกจ้ะน้า ก้อนละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท แต่ว่าฝ้าแนะนำนะ น้าน่ะต้องสั่งในเพจสาวใบใจบุญเด้อ เพิ่นน่ะจั่งส่งของเร็ว
เออฟ้า น้าน่ะได้ยินมาว่าเพจนี่น่ะ มีคนออกมาแฉหลายเลยเด้ ว่าเพิ่นน่ะขี้โกงลูกค้าส่งของก็บ่ตรงปก มันแม่นเรื่องจริงอีหลีบ่
เป็นไปบ่ได้แน่นอน เพราะว่าฟ้าน่ะสั่งสินค้าจากเพจนี้มาโดยตลอด แล้วเขาก็เป็นคนดี เฮ็ดคลิปมาซอยเหลือคนยากจนตลอด บ่มีทางโกงลูกค้าแน่นอน เฮ้อ สงสัยพวกขี้อิจฉาน่ะ มันจะเอาข่าวไปปล่อยมั่วๆมั้ง
น้าก็บ่ฮู้เด้อน้าได้ยินมาน้าก็เอามาบอกซื่อๆโอ๊ย
ฟ้า แต่ฟ้าก็ระวังตัวไว้แหน่เด้อลูก อย่าสั่งหลายของทางออนไลน์นั่นน่ะ โดยเฉพาะของที่มีค่านั่นน่ะ มึงสิถืกเขาโกงได้ง่ายๆเด้อ
แม่ แม่ก็เป็นไปกับเขาอีกคนติก็ฟ้าบอกแล้วไงว่าเขาน่ะบ่โกงแน่นอน เพราะว่าเขาอะเป็นคนดี เจ้าสองคนน่ะอย่าหาเว้าไปมั่วๆเด้อ ถ้าข่าวเนี่ยหูฮอดหูสาวใบน่ะ เจ้าสองคนเตรียมตัวถูกฟ้องร้องได้เลย อุ๊ย จักเป็นอีหยังดอกกะย้อนว่าโลกเนี่ยนะ มันมีคนแบบแม่น่ะกับกระพิมพ์นั่นไง คนดีๆน่ะ เขาเลยอยู่ในสังคมยาก แทนที่สิซอยสนับสนุนคนเฮ็ดดีกลับทำลายกัน ว้ายเงือด
ยาย อีฟ้ามันเป็นอิหยังมันคือไปเคียดแค้นแทนเขาคักแท้
ก็จังว่า มันคั่งเขาหลาย สร้างมันเถอะอย่าไปสนใจมันเลย
คุณใบค่ะ นี่ค่ะกระเป๋าใบเนี่ยแสนห้าส่วนใบเนี่ยสองล้านค่ะคุณใบ เออแล้วก็มีอีกใบหนึ่งค่ะใบเนี่ยห้าแสนบีมบอกเลยเด้อค่ะคุณใบว่ารุ่นเนี่ยบ่มีขายในไทยเลยเด้อค่ะมีที่นี่แค่เจ้าเดียว คุณใบสนใจใบใดบ่ค่ะ
อืม เบิ่งไปเบิ่งมาน่ะก็งามเบิดทุกใบเลย <laughs> เอาเป็นว่าฉันเอาเลยเบิดทุกใบ
ฮะ เอาเบิดทุกใบเลยบ่ค่ะ
แมนมันสิเป็นหยังในเมื่อฉันรวยสอย่าง แค่นี้น่ะจิบจิบ เธอหูบอกว่าตอนนี้นะฉันกำลังจอง ลัมโบกินีคันละร้อยกว่าล้านเลยเด้ แล้วตอนนี้ก็แค่รอรับรถ เธอน่ะเตรียมถ่ายคอนเทนต์รีวิวรถให้ฉันได้เลย
โอ้ได้เลยค่ะคุณใบคุณใบเนี่ยสมฐานะสาวใบใจบุญแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังสุดๆไปเลยค่ะคุณใบ เบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ ฮัลโหลมีหยัง ฮะ อีกแล้วติ เออเออ ตอนเนี้ยฉันอยู่กับคุณใบพอดีอะเดี๋ยวถามแป๊บนึงเด้อ เออคุณใบคะ เฮาเสี่ยวจั่งใดดีค่ะตอนเนี้ยมีคนออกมาแฉเรื่อยๆเลยค่ะว่าคุณใบอะขายทองปลอม คุณใบเสียบีมเอาเงินยัดปากของมันเลยปะค่ะ
<laughs> พวกมันก็ได้แค่เฮาแค่ฮอนนั่นล่ะอย่าไปให้ค่าพวกมันเลย ถ้าไผจะออกมาแฉนะ กระจางทนายฟ้องมันให้เบิดเลย
ได้เลยค่ะคุณใบเดี๋ยวบีมจัดการให้แบบเต็มที่เลยค่ะ
ฟ้า อยู่พอดีเลย น้าน่ะว่าสิมาถามฟ้าว่าสบู่อิหยังที่ฟ้าว่าใช้ดีดีมันแม่นตัวนี้อยู่บ่
แม่นอยู่จ้ะน้า สบู่สครับกาแฟ Jumbo Soap ของสาวใบใจบุญ
อุดสว่าแน่เถาะน้าก็นึกว่าซื้อมาผิด เอ้าฟ้า มึงเป็นอิหยังเนี่ย คือซึมซึม
เอิด น้าพิมพ์ น้าเห็นข่าวไป
ข่าวอิหยังอ่ะ
ก็ข่าวที่คนออกมาแฉ เรื่องสาวใบใจบุญน่ะ โกงทองน่ะนะน้า
เอาติ น้าน่ะยังบ่เห็นข่าวเลย สรุปว่ามันเป็นคือเขาว่าอีหลีติ
แม่นจ้ะน้า ฟ้าน่ะบ่คิดเลยว่าสาวใบใจบุญน่ะ เพิ่นจะเฮ็ดแบบนี้กับแฟนคลับได้ลงคอ เนี่ย ฟ้าก็พึ่งรู้ตัวว่าฟ้าก็ถูกเขาหลอกมาคือกัน
ฮะ มึงก็ถูกหลอกกับเขาติ
แม่นจ้ะน้า นี่ ทอง ที่ฟ้าสั่งมาจากเพจสาวใบใจบุญ ฟ้าลองเอาไปตรวจอยู่ร้านทองเบิ่งแล้ว ก็รู้ว่ามันเป็นทองปลอมอะ
มึงซื้อมาหลายปานใดเนี่ย
สามหมื่นจ้ะน้า
ฮะ สามหมื่น
แม่น ฟ้าน่ะจะเอาไปขายอยู่ร้านทองร้านใดเขาก็บ่รับเลย เพราะว่ามันขายบ่ได้ มันเป็นทองปลอม
ตายแล้ว หลอกลวงผู้บริโภคได้นี่หันปล่อยไว้บ่ได้ได้นี่ มันคือสัวคักแท้ สำพอแล้วเนาะมันจังรวยเอารวยเอา เฮ้ยอีหากินตับกินใจมึงโอ้ย
น้าพิมพ์ น้ารู้เรื่องนี้แล้วอะ น้าก็อย่าเพิ่งเอาไปบอกแม่เด้อ ฟ้าน่ะบ่อยากให้แม่เลาบ่สำบายใจ แม่น่ะเลาเตือนฟ้าเรื่องนี้มาโดยตลอด แต่ว่าฟ้าก็บ่เคยฟังเลาเลย
บ่ต้องบอกดอก แม่ได้ยินหมดแล้ว
แม่
แม่ว่าละบ่ ว่ามันต้องเป็นแบบนี้ คนใจบุญอีหยังมันสิมาถ่ายคลิปอวดได้ขนาดนี้ มันบ่เมื่อยตี คนที่เขาดีอีหลีนั่นเขาบ่โอ้บ่อวดดอก คนที่เขาทำมาหากินโดยสุจริตนั่นน่ะเขาสิฮู้เลยว่ามันบ่ได้รวยได้ง่ายๆแบบนี้เลย คนที่เขารวยเร็วๆแบบเนี่ย มีแต่โกงทั้งนั้นละ
แม่ ฟ้าขอโทษ ฟ้าบ่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้
ก็ถือว่าให้เป็นบทเรียนซะบาดเนี่ย แล้วมึงก็อย่าไปไว้ใจผู้ใดง่ายๆหลาย ยิ่งฮู้จักกันทางโลกโซเชียลแบบเนี่ย มันยิ่งไว้ใจกันบ่ได้เลย สมัยเนี่ยเขามีแต่สร้างภาพใส่กันทั้งนั้นล่ะมึงเข้าใจบ่
จ้าแม่ ต่อจากนี้ไปอะ ฟ้าก็จะระมัดระวัง
ฟ้า เบิ่งอันนี้นี่เนี่ย ตอนนี้น่ะสาวใบใจบุญกับพวกมันน่ะถูกตำรวจจับเลยเด้ เพราะว่ามีผู้เสียหายร่วมโตกันเป็นร้อยๆแจ้งความจับมัน
อืม ฟ้าว่าฟ้าก็คงจะต้องไปแจ้งความจับมันคือกัน พวกซัวๆแบบเนี้ยมันจั่งได้ดิ้นบ่หลุด <laughs> ต่อจากนี้ไปนะก็ให้มันไปซดใส่กันในคุกก็แล้วกัน
น่าเขาว่าจังสั่นล่ะ ฟ้าวไปเลยอย่าให้มันไปโกงคนอื่นอีก เออว่าแต่ว่าคันมึงได้ออกรายการโหนกระแสน่ะขอหน้าไปนำจากคนในเด้อหน้าน่ะอยากดัง
อืมจ้าน้า